สวัสดีครับมื้อนี้ก็ <coughs> วันที่ 11 นะครับผม อยู่โรงบาล อันนี้มื้อนี้ก็มานำเสนอเป็น อาหารเย็นนะครับ ของทางโรงบาลเพิ่น นี่ครับ อันนี้ก็เป็น นี่ครับ อันนี้เป็น ของลูกชายนะครับผม อันนี้เป็นของลูกชาย อันนี้ก็เป็นของผมนะครับ อาหารเย็น ครับ นี่ครับ อันนี้ของผมนะครับ มากินก่อน อันนี้ก็เป็นของลูกชายนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เรามีหยังไทยเนาะครับก็เลยเอา อาหารที่ นี่นะครับ อันนี้ของลูกชายนะครับ ผมเป็นข้าวกับ หมูทอดนะครับแล้วก็เป็น ต้มจืด วุ้นเส้นใส่หมูแล้วก็ผักนะครับ นี่ครับ อันนี้ของลูกชาย อันนี้ของผมนะครับผม อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกินคือจั่งแกงเขียวหวานนี่เนาะครับผม คล้ายๆคือแกงเขียวหวานนี่ หอมครับ กับข้าวทางโรงบาลเพิ่นจัดให้แต่ละมื้อก็น่ากินนะครับผม อาจจะเป็นแกงเขียวหวานนะ นี่ครับ อันนี้ก็หมูกับ ข้าวสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แตงโม นะครับ เดี๋ยวจะมากินเลยครับ หิวแล้ว อัปเดตก็คือเพิ่นให้ยา ฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าไอ้ เชื้อมันลงปอดขาว เฮ็ด ตอนนี้ให้ยาให้หยังมาแล้วก็เบิ่งอาการไปก่อนนะครับ เป็นให้ยาทางเส้นเลือดมาได้2 มื้อแล้ว อาการก็ ยังถือว่าทรงๆอยู่นะครับ มาแป๊บเดียวก็ มามื้อแรกก็ว่า เชื้อลงปอดนิดนึงพะนะ พอ มื้อต่อมา ลงทั้งสองข้าง เพิ่นก็เลยให้เชื้อให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ให้ได้2มื้อแล้ว นะครับ ก็บ่ อาการก็ หายใจได้ดีก็ ทุกอย่างปกติอยู่เนาะครับ เพียงแต่ว่าเชื้อมัน ค่ามันขึ้นนะครับ แฟนบอกว่าค่าติดเชื้อมันขึ้นมันเพิ่มขึ้นว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อ ไปละ2เทื่อนะครับผม เอามากินข้าวกันเลยครับผม มื้อนี้ก็สินำเสนอส่ำนี้นะครับผม ก็บ่ได้ถ่ายท่ากินข้าวถ่ายหยังดอกมื้อนี้เบิ่งจักหน่อยเนาะครับ